ตอนนี้เป็นตอนที่2อยู่หน้าบ้านนะหันหน้าไปทางทิศใต้ฝั่งนี้ก็คือบ้านเจ้าแม่กุยคำ ไม่ใช่ <laughs> เจ้าแม่เคล็ดแก้วนะ หมอกเหมยหรือแม่เจ้าแม่เคล็ดแก้วนามสกุลเดิมคือเชื้อเมืองพาน แต่ ทาง บิดาของท่านก็คือเป็น เชื้อสายเจ้าหลวงเทิงก็สายตระกูล มหาวงศนันท์ นะอยู่ฝั่งนี้ซึ่งอยู่ฝั่งทางทิศใต้ ทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ทางทิศใต้ฝั่งตะวันออกกันแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็เดินมา แล้วฝั่งทางขวามือนี่ก็คือบ้านเจ้าแม่จันเป็งกันทสิงห์ แล้วฝั่งทางทิศตะวันตกของอาตมาเดิมก็เป็นของบ้านเจ้าปูโนดไม่ใช่ฮะ บ้าน เจ้าปูเลิศ กับเจ้าแม่ต่อมแก้วมหาวงศนันท์ ซึ่งตอนนี้ท่านทั้งสองก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ผู้รับมรดกหลังนี้ก็คือนายเริง มหาวงศนันท์ตอนนี้นายเริงก็เสียชีวิตไปแล้วก็เหลือนางพัด มหาวงศนันท์แต่ตอนนี้ นางพัด ก็ไปอยู่กับบุตรสาวคือนางแสงวันนางแสงวันที่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย บ้านก็เลย รกร้างว่างเปล่าอย่างที่เห็นอันนี้คือฝั่งทาง ทิศตะวันตก ของบ้านอาตมาที่เราเรียกว่าบ้านเจ้าแม่ต่อมแก้ว มหาวงศนันท์ตอนนี้เราก็จะมุ่งไปทางทิศใต้ นะทางทิศใต้ของบ้านของตุ๊เจ้าเองนะก็คือจะมุ่งไป ทางแม่น้ำอิง แม่น้ำอิง เพราะบ้านของอาตมาจะห่างแม่น้ำอิง ไม่ไกลเท่าไหร่เห็นลิบๆนะประมาณสัก50 เมตรนะ ฝั่งซ้ายมือเป็นบ้านของเจ้าแม่เคล็ดแก้ว หมอกเหมยสกุลเดิมของท่านของพ่อท่านก็คือเชื้อเมืองพานทางฝั่งแม่ก็คือมหาวงศนันท์ทางฝั่งขวานี้ก็เป็นบ้านเจ้าแม่จันเป็ง เจ้าแม่จันเป็งกันทสิงห์เจ้าพ่อเท้าเจ้าพ่อเต้าชื่อเล่นชื่อเต้าชื่อจริงชื่อเต้า กันทสิงห์ อันนี้ก็จะ ไปทาง